รูป
พลังเป็นไรอ่ะ
แกะรูป อันนี้เวลาต้องให้ทำเล่นสี่ห้าหกปอกอีดิ
จะเก็บน้ำตา
เอาอะไรเกล็ดน้ำตาลอ่ะ
นี่น้ำตา
แล้วไหนลาย
วางดิฉันจะทำลายให้เธอ
อุ้ยยากเองเลย
เธอต้องแกะเป็นวงกลมแล้วเธอแกะไม่ได้
อุ้ยยากเองเลย
แล้วใครได้ข่าวมือเธอเพิ่งจะจับจูมา
จับ เธอแกะวงกลมไม่ได้เธอ
เฮ้ยจะขาดอีกแล้ว
เธอต้องโดนฉันยิงถ้าเธอแกะไม่ได้ แกะดีๆนะฉันจะให้ชบูชบากิน
โอ้ my god
แกะได้ไหม
ไหนมาแกะต้องฉันเห็นดิสิ
แกะลงให้ที่อีเลยให้อีดูเพราะว่าอีจะเป็นคนตรวจอ้าวเธอขนมปังเธอใช้ไม่ได้ แกะ
ไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็เลยเอาขนมปังมาทำ
เออเธอแกะผิดน้ำ
โดนแล้วปัง
โดนยิง
<laughs>
ตายยิงเลย เฮ้ย นี่แน่ลงโทษ
ไม่เก็บเลยไม่เก็บเลยตาดาวต่อไป
ด่านต่อไป
รูปอะไร
ด่านจับคู่
ไม่ใช่รูปต่อไปคือรูปอะไร
ไม่มีรูปแล้วอันนี้เป็นการจับคู่ละ
รูปสามเหลี่ยม เอาไหม
โอ้ยอันนี้ใหญ่ไปขนมปังเธอเล็กนิดเดียวหมดแล้ว
ขนมปังหมดแล้ว
เกม
เอาไปรูปไปนี่
ดาว ลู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 
นี่
ลู
ฉันมีรูปนี่ เธอต้องแกะลายนี้แทน
ลูกต้องมาแกะด้วย ลูก
นี่
หัวใจเหรอ
รูป รูปสามอันนี้ไปแกะที่อีเด้
ดาว
แกะได้ไหม
โอ้ my god
เธอแกะได้ไหม
ไหนโชว์ดิรูปอะไรอ่ะ
อ้าว เธอโกงนี่ต้องยิงทิ้ง
Let's go
แกะได้ไหม ตอนนี้จะเป็นรูปยัง โอเคส่งให้อีดูว่าถูกต้องไหม
รูปอะไร
นี่โอเคใช้ได้ผ่าน อ่า ไม่ถ้าแกะไม่ได้เมื่อกี้จะจะยิงเธอแล้ว
ไป ด่านที่สามคือด่านอะไร
ด่านจับคู่
ไม่ใช่
จับคู่ไง
ด่านที่สามคือด่าน
ด่านจับคู่ที่เธอจับคู่กับสไปเดอร์แมนไง
ด่านที่สามคือด่าน
ด่านอะไรครับ
ด่าน ด่านที่สามคือด่าน ซ่อนแอบ
ซ่อนแอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องต้องต้องจับคู่ก่อนแล้วถึงจะซ่อนแอบครับ จับคู่สิงอะสิงอะซองสิงอะสิงอะซอง
เอามาที่เอามาตัวนี้
สิงอะสิงอะซองสิงอะสิงอะซองจับเดียวครับไม่มีคู่ครับ <laughs> คนไหนจับคู่แพ้โอเคผ่านอันที่สองสิงอะสิงอะซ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 องจับคู่สามคนครับสิงอะสิงอะซองอ่ะเธอเอาไปสามคนเลยชนะ
ลง
ไหนจะนึกว่าเธอแพ้จะยิงเธอเลยนะหลอน ผ่านนี้โอเคจับคู่จับคู่เธอได้ผ่านละอันนี้ก็เป็นเกม
จะเล่นก็
ซ่อนแอบ สิงอะสิงอะซอง
จะไปสร้างแอบเลย
สิงอะสิงอะซองฉันเอาไปซ่อนละ สิงอะสิงอะซอง เอาละฉันจะหาแล้วนะ
อ๋อฉันเก็บเออฉันแก้ลงข้างล่างดีกว่าฉันแก้ลงข้างลุงดีกว่า
ดูนะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
เออแล้วฉันหาเธอได้
เอาเจ็บเจ็บโอ๊ยโอ๊ย
ฉันหาเธอได้ฉันต้องยิงเธอก่อน นี่
ดูพาไปจับ
เออ
ต้องพาเขาไปจับครูจับอันนี้คือครูเอามา
ฉันเจอแล้วเจอไหม
ไม่ใช่ต้องจับสอง